รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ EduGuide 4.0 สรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะ และวันนี้นะคะเราอยู่กันที่วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี ในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะ ซึ่งสถาบันแห่งนี้นะคะมีความพร้อมอย่างมากในการเสริมสร้างทักษะการเป็นผู้ประกอบการ ให้กับน้องๆนักศึกษาอาชีวศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์เพื่อต่อยอดในเชิงพาณิชย์ และมุ่งสู่การเป็นผู้ประกอบการในอนาคตค่ะ และวันนี้จะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรที่น่าสนใจบ้าง รายการ EduGuide 4.0 พาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อม ๆ กันค่ะ สิ่งประดิษฐ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ มีชื่อว่าเครื่องตัดเลเซอร์ CNC Laser ของแผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี ซึ่งน้องๆนักศึกษาได้ร่วมกันคิดค้น สร้างสิ่งประดิษฐ์จากแนวคิดที่ว่า ปัจจุบันหลายบริษัทผลิตและจำหน่ายเครื่องตัดเลเซอร์ ในราคาที่ค่อนข้างสูง จึงได้ศึกษาส่วนประกอบและการทำงานของเครื่องตัดเลเซอร์ เพื่อลดต้นทุนในการสร้าง จากนั้นออกแบบตัวเครื่องตัดเลเซอร์ ให้ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่สามารถหาได้ทั่วไป และใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ผมทำเครื่องนี้เพื่อจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากทำตาม เพราะว่า ถ้าเราไปซื้อเครื่องอุตสาหกรรมจริงครับ ราคาไม่ต่ำกว่าหลักแสนนะครับผม ทีนี้ตัวที่เครื่องของผมทำงบประมาณถูกมาก อยู่ที่20,000 ต้นๆครับ โดยผมทำการคำนวณงบ แล้วก็จัดซื้ออุปกรณ์จากต่างประเทศมาเพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะครับ ตัวนี้ผมทำด้วยราคาประมาณ 25,000 ครับผม ซึ่งมันถูกและสามารถบุคคลทั่วไปเนี่ยจะเปิดร้านอะไรต่างๆ สามารถทำได้ทำขึ้นมาเองได้ครับผม
เราเอา part งานหรือชิ้นงานเนี่ยไปกัดใน ข้างนอกนะครับมันค่อนข้างที่จะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็คือว่า เครื่อง CNC Laser ตัวนี้มันก็สามารถช่วยในการลดระยะเวลา ลด เรื่องทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ ช่วยให้เราสามารถทำงานชิ้นนั้นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดย อยู่ในระยะ เวลาที่ไม่มากครับ
เครื่องเป็น laser cut ครับการทำงานก็คือ ใช้ความร้อนจากเลเซอร์ตัดผ่านวัตถุครับผม สามารถตัด ภาพที่มีความละเอียดมาก ได้ถึง 0.05 มิลนะครับ ทีนี้ก็คือการทำงานของเครื่องใช้การ gen code เป็นลักษณะของ G code ต้องใช้คอมพิวเตอร์ร่วมด้วยครับเป็น PC ทีนี้ตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็คือเป็น freeware ที่ใช้ลักษณะควบคู่กันครับผม ก็คือ การทำงานของเครื่องจะเป็นการแปลงโค้ดและส่งให้ตัวบอร์ด Arduino หรือบอร์ด GRBL แล้วตัว Arduino GRBL นะครับมาประมวลผลเพื่อส่งข้อมูลให้กับตัวฮาร์ดแวร์ของเครื่อง ครับผม ก็มีแนวคิดนะครับที่จะพัฒนาต่อไม่ว่าจะเป็นด้านฮาร์ดแวร์หรือด้าน safety เพราะว่าตอนนี้ มีเกี่ยวกับด้าน safety ที่ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ แล้วก็ในด้านโครงสร้างที่อาจจะดูแบบเป็น standard เลยเป็นบ้านๆเลย อาจจะยังไม่เหมือนเครื่องอุตสาหกรรมของจริงอะครับ แล้วก็จะไป พัฒนาต่อในด้านเกี่ยวกับพวกโครงสร้างแล้วก็จะมี ระบบภายในครับผม
ถึงพี่ๆน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับ เราอย่าคิดที่จะหมดหวังในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำครับ
นอกจากทักษะความสามารถในการคิดค้นนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ และเทคโนโลยีต่างๆ ตลอดจนทักษะด้านภาษาที่ทางวิทยาลัยได้เสริมสร้างให้กับนักศึกษาทุกระดับชั้น วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรียังได้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสำเร็จการศึกษาไปแล้วเป็นผู้ประกอบการได้ทันที ตามนโยบายของนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และถือเป็นหนึ่งนโยบายสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยดร.สุเทพ แก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เน้นย้ำให้สถานศึกษาดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่อง
นโยบายการส่งเสริมน้องๆนักศึกษา ให้เป็นผู้ประกอบการก็เป็นหนึ่งนโยบายสำคัญของทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ และก็สถาบัน การอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีของเราก็ มีการส่งเสริมสนับสนุนทั้งเรื่องของศูนย์บ่มเพาะ ทั้งเรื่องกิจกรรมนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่นะครับ ให้น้องๆนักศึกษานี่คิดค้นนวัตกรรม เทคโนโลยีต่างๆ ตามหลักการจัดอาชีวศึกษาตามปรัชญาของวิทยาลัยนะครับ เราก็มีการสนับสนุนด้านงบประมาณนะครับ ด้านการบริหารจัดการ นะทั้ง 3 ระดับนี้นะครับ โดยอาจจะกำหนดโจทย์ร่วมกันกับอาจารย์ที่ปรึกษากับชุมชน กับอุตสาหกรรม หรือทางด้านสาขาที่วิชาน้องๆร่ำเรียนในวิทยาลัยเนี่ยนะครับ เราถือว่าสิ่งประดิษฐ์นี่เป็นประโยชน์ทั้งตัวน้องๆไม่ใช่แค่ ทำให้น้องๆได้เอากระบวนการคิดทักษะความรู้ต่างๆจากที่เรียนหรือจากการฝึกงานในสถานประกอบการมาใช้ประโยชน์แต่มันส่งผลดีต่อเรื่องของ ธุรกิจต่อการพาณิชย์หรือต่ออุตสาหกรรมต่อชุมชนนั้นๆเพื่อไปแก้ปัญหาให้กับประเทศของเรานะครับ
ค่ะ มีการสนับสนุนทั้งในเรื่องของงบประมาณ เรื่องของคณาจารย์ ครูอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถตลอดจนร่วมมือกับคนในชุมชนด้วย
ครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆนักศึกษาสถานประกอบการชุมชนหรือผู้ปกครองนะครับที่มีโจทย์ มีปัญหาอะไรต่างๆที่ทางน้องๆอาชีวะสามารถนำเอาความรู้ประสบการณ์ที่ร่ำเรียนมานะครับเพื่อต่อยอดใช้ในชุมชนในอุตสาหกรรมในเชิงพาณิชย์นะครับ หรือว่าจะคิดเป็น เรื่องของการแก้ปัญหาในเชิงนโยบายให้กับทางชุมชน ให้กับทาง พื้นที่นะครับนะก็ติดต่อเข้ามาที่แผนกวิชาหรืองานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีมาคิดโจทย์ร่วมกันมาแก้ปัญหาหรือให้กำลังใจกับน้องๆนักศึกษาก็ด้วยความยินดีนะครับที่จะได้ ส่งเสริมสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆไปต่อยอดให้ใช้ประโยชน์จริงเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์หรือเชิงอุตสาหกรรมมากขึ้นครับ
ค่ะ เข้ามาร่วมกันเป็นภาคีเครือข่ายนะคะ เพื่อที่จะรับใช้สังคมต่อไปด้วยค่ะ
ครับ
อาจารย์ขาน้องๆนักศึกษาอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีค่ะ ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากมายเลย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์มีแนวทางอย่างไรบ้างคะที่จะทำให้น้องๆนั้นสามารถโฟกัสไปที่เรื่องของการเป็นผู้ประกอบการนะคะ
ค่ะก็ ชิ้นงานของเขาเนี่ยมันเกิดจากการเรียนซึ่งการเรียนนี้เราให้แนวคิดว่าเมื่อทำผลงานออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องเกิดจากประสบการณ์จริงเกิดจากการใช้ชีวิตจริงถึงทำชิ้นงานออกมาได้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เมื่อเกิดจากประสบการณ์จริงการใช้ชีวิตจริงอยู่ในสถานการณ์จริงของตัวเองเนี่ย เมื่อเขาทำเป็นชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราต้องพาเขาไปเผยแพร่ก่อน ค่ะซึ่งในอาชีวะเราเนี่ยมีเวทีการประกวดสิ่งประดิษฐ์
ค่ะ
เราก็จับปรับเปลี่ยนโครงการให้เป็นสิ่งประดิษฐ์โดยการให้ความรู้แนวทางว่าจะต้องทำอย่างไรกับเขา
ค่ะ
ค่ะเมื่อเขาได้ความรู้ไปจัดการเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาชิ้นงานเนี่ยมาเข้าร่วมประกวด ต่อยอดแล้วก็ไปเผยแพร่ในเวทีต่างๆทีนี้เมื่อเผยแพร่เรียบร้อยแล้วสถานประกอบการหรือผู้สนใจที่เข้ากับปัญหาหรือประเด็นที่เขาต้องการ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะติดต่อนักเรียนมาค่ะ
เราจะมุ่งเน้นให้มีเวทีในการประกวด มีการเผยแพร่ผลงานของน้องๆนักศึกษาก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการหลายๆท่านได้มองเห็นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็นำไปสู่การต่อยอด อาจารย์ขาที่ผ่านมาภาพความสำเร็จของน้องๆนักศึกษาอาชีวศึกษาของเราที่วิทยาลัยแห่งนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ผลสำเร็จส่วนใหญ่แล้วนะคะก็นักเรียนนำผลงานของตัวเองไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้ อย่างเช่นวันนี้ที่จะนำเสนอเนี่ยก็จะมี เครื่องปริ้น 3D แล้วก็เครื่องตัดเลเซอร์ซึ่งตอนนี้นักเรียนเนี่ยได้นำผลงานนี้ ไป ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการแล้วก็ของมหาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือที่ติดต่อแล้วก็มาร่วมมือทำผลงานนี้เอาไปสู่เชิงพาณิชย์ได้อีกขั้นตอนหนึ่งซึ่งในขั้นตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการค่ะ
ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะคะ กับสิ่งประดิษฐ์ของนักศึกษาอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี ที่ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย และขณะนี้สามารถจำหน่ายให้กับสถานประกอบการหลายแห่ง ได้นำไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์นำมาซึ่งรายได้ระหว่างเรียนของน้องๆนักศึกษา เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ
ถ้าจะเลือกหนังสือและสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อมอบให้กับนักเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อผู้เรียน ครู อาจารย์ ผู้ปกครอง และประเทศชาติ ต้องเลือกจากอะไร นวัตกรรมของพว.ที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน เนื้อหาครบถ้วน ตรงตามหลักสูตร รูปเล่มสวยงาม รูปแบบการเรียนรู้ล้วนทันสมัย เป็นอันดับแถวหน้าของประเทศ โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning GPAT 5 Step กระบวนการเรียนรู้ 5 ประการ ประกอบไปด้วย การตั้งคำถาม การแสวงหาสารสนเทศ การสร้างความรู้ การสื่อสาร และการตอบแทนสังคม พว.มีทุกอย่างที่คุณต้องการ พว.พัฒนากระบวนการเรียนรู้ ครบอย่างเป็นระบบ หนังสือของพว.ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นแบบเรียนในสถานศึกษา
คุณผู้ชมคะ เราพาคุณผู้ชมมากันที่แผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีกันต่อนะคะ สำหรับนักศึกษาที่ได้เรียนในแผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์ จะได้เรียนรู้ในหลากหลายศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องกล โปรแกรมคอมพิวเตอร์ การออกแบบ ออโตเมชันและหุ่นยนต์ จากนั้นจะนำทุกศาสตร์มาบูรณาการ เพื่อคิดค้น สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ เพื่อตอบโจทย์ในการใช้งานจริง และต่อยอดในเชิงพาณิชย์ และอีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่ภูมิใจนำเสนอในครั้งนี้ นั่นก็คือ เครื่อง CNC Laser Marking ที่สะดวกต่อการพกพาค่ะ
นะครับแผนกของเราเนี่ยก็คือแมคคาทรอนิกนะครับ ศาสตร์หลักๆของแผนกเราก็คือการสร้างเครื่องจักรอัตโนมัติ
ค่ะ
นะครับสร้างเครื่องจักรอัตโนมัติในเกือบทุกรูปแบบทั้งไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอุตสาหกรรมนะครับหรือเป็นเครื่องจักรอัตโนมัติชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับเราก็จะเป็นเรียนเพื่อที่ออกแบบและสร้างนะครับเด็กในสาขาเราก็จะเรียนครอบคลุมในหลายๆศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับเครื่องกลนะครับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็เอาความรู้ต่างๆเนี่ยมารวมผสานมาเป็นเครื่องต่างๆเหล่านี้
เครื่องนี้ทราบมาว่ามีผู้ประกอบการหลายๆท่านรวมไปถึงประชาชนทั่วไปได้มาจัดซื้อไปแล้ว
ที่ซื้อไปแล้วก็อย่างเช่นที่ของรัฐวิสาหกิจชุมชนที่ลาดกระบังนะครับเป็นต่อเรือจิ๋วอันนั้นเขาก็จะเอาไปใช้ยิงลายบนเรือนะครับอย่างเครื่อง ของเดิมเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเรือไม้ธรรมดาแล้วก็ทาตัวของชะแลกทาอะไรเคลือบธรรมดา ยังไม่มีลวดลายตัวนี้ก็ยิงเข้าไปแล้วก็จะทำให้เขาสะดวกในการสร้างลวดลายต่างๆแล้วก็ต่อยอดในตัวของผลิตภัณฑ์ของเขาเองไปเพิ่มได้อีกนะครับ
เพิ่มคุณค่าเพิ่มมูลค่าประหยัดเวลาด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็จะมีตัวของผู้ประกอบการทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็สั่งจองมาอย่างที่เห็นตรงนี้ครับก็สั่งมาให้เราประกอบครับวันนี้ก็รอส่งอยู่นะครับก็เขาก็เอาไปทำธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจเล็กๆเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าตัวเครื่องเราเนี่ย มันเป็น laser marking ขนาดเล็กกำลังวัตต์ต่ำเหมาะที่จะใช้ทำพวกของ ป้ายหรือพวกของพวงกุญแจเล็กๆน้อยๆของที่ระลึกต่างๆเนี่ยนะครับก็ไปยิง ตอนนี้ก็มีสั่งไปว่าราคาเครื่องที่เราผลิตออกมาเนี่ยมันไม่สูงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ 7,500 บาทนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานไปสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ
สะดวกต่อการพกพาด้วยนะคะอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับน้องๆเราเห็นน้องๆเนี่ยสามารถก้าวเข้าไปเป็นผู้ประกอบการได้ในอนาคตตลอดจนณเวลานี้ค่ะสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้แล้วด้วย
ครับผม คือก็เกิดความภาคภูมิใจนะครับเพราะหนึ่งเนี่ยเราเป็นครูนะครับสิ่งที่เราคาดหวังกับลูกศิษย์มากสุดก็คือหนึ่งให้เขาสามารถที่จะประกอบอาชีพได้เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กที่เลือกเรียนอาชีวะเนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยเขาต้องการทำงานต้องการมีรายได้นะครับแล้วพอเราให้ความรู้เขาไปแล้วเขาสามารถที่จะ สร้างเป็นชิ้นงานออกมาได้หรือทำเป็นสิ่งประดิษฐ์อย่างเงี้ยครับเราก็เอาไปขายได้จริงเนี่ยเราก็เกิดความภาคภูมิใจตัวเด็กเองก็เกิดความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นCNC Laser Marking นะครับก็หลักการทำงานนะครับตัว นี้ก็จะทำงานตามลวดลายที่เราเลือกไปบนคอมครับตัวนี้ก็จะยิงลงไปบนแผ่นไม้นะครับให้เป็นลวดลายต่างๆนะครับ วิธีการใช้งานนะครับแล้วก็เสียบตัวบอร์ดของเครื่องนะครับ connect กับตัวคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เลือกรูปต่างๆมาแล้วก็เซตรูปภาพนะครับตามที่เราต้องการเซตขนาดเซตอะไรเรียบร้อยแล้วก็กด run ครับตัวเครื่องก็จะทำงานตามรูปภาพที่เราเลือกไว้ครับ ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้ทำตัวเครื่องพวกนี้ขึ้นมาครับก็ รู้สึกดีที่ได้เห็นคนได้นำไปทำหากำไรทำอาชีพมีตังค์ครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีผลงานสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆนักศึกษาแผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์ที่คว้ารางวัลชนะเลิศจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่และการแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนอาชีวศึกษาระดับชาติประจำปีพุทธศักราช 2560 ซึ่งนั่นก็คือหุ่นยนต์ล้างทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งตอบโจทย์ปัญหาการใช้แรงงานคนจำนวนมากในการทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์แต่ใช้เพียงแค่หุ่นยนต์หนึ่งตัวก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆนักศึกษาอาชีวศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีในครั้งนี้นะคะถือได้ว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นในการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อต่อยอดในเชิงพาณิชย์ขณะเดียวกันค่ะยังเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการตลอดจนน้องๆนะคะที่จะจบออกไปแล้วไปเป็นผู้ประกอบการที่มีคุณภาพเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีต่อสังคมต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ EduGuide 4.0 สรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าดิฉันจินวราถิ่นทวีพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
ในกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยถ้าท่านเห็นในแผนภาพนี้เนี่ยไดอะแกรมนี้เนี่ย ท่านจะเห็นเลยว่าหลักสูตรเนี่ย กำหนดไว้ครอบเลยทั้ง8กลุ่มสาระการเรียนรู้ต้องเดินแบบนี้หมด นะครับและเมื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้แล้วเนี่ย เด็กเรียนอย่างไรเด็กก็ทำกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วครูล่ะครับครูก็จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแนว backward design นะครับทีนี้เมื่อจัดกิจกรรมแต่ละกิจกรรมแล้วเนี่ยเด็กจะเข้าใจระดับใดบ้าง แต่เนื่องจากว่า หลักสูตรเนี่ยกำหนดว่าให้ออกแบบตามแนว backward design backward design เนี่ยได้กำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ไว้ในระดับขั้นสูงครับ ตั้งแต่ระดับความคิดรวบยอดระดับหลักการและทฤษฎีขึ้นไปครับ ไม่มีที่ แค่เพียงจำเนื้อหาได้หรือวิเคราะห์เนื้อหาได้มันไปสูงกว่านั้นนะครับทีนี้ถ้าเราจะวัดว่าผู้เรียนเนี่ยเข้าใจได้จริงหรือไม่ในหลักสูตรก็กำหนดให้อีกนะครับโดยใช้มิติคุณภาพนะโดยการประเมินตามสภาพจริงนะครับ แล้วก็ในระดับประเทศก็โอเน็ตนะมาเป็นตัววัดดูว่าเด็กเนี่ยบรรลุตัวชี้วัดหรือมาตรฐานการเรียนรู้ได้จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นได้เลยว่าในมิติเหล่านี้แต่ละมิติเนี่ยมันซ้อนกันอยู่ในหลักสูตรนะหลายๆมิติ ตั้งแต่มิติของมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด มิติของคุณภาพ มิติของเนื้อหา มิติของกระบวนการ มิติของ การวัดและประเมินผล เพราะทำอย่างไรจึงจะจัดเชื่อมโยงแต่ละมิตินี้ให้สัมพันธ์กัน นะเพื่อพัฒนาผู้เรียนเนี่ยให้บรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ให้ได้
EduGuide 4.0 ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้